การโอนที่ดิน การโอน จากเป็นอาคารเก่าสร้างมานาน อาจจะทำให้ไม่มีข้อมูลไม่มีประวัติในเรื่องของสิ่งปลูกสร้าง เวลาซื้อขายปรากฏวันนี้เนี่ยไปดูแลลูกค้ารายหนึ่ง เขาก็เลยทำการซื้อขายกันโดย เซ็นสัญญาซื้อขายที่ดิน อย่างเดียวโดยไม่มีสิ่งปลูกสร้าง ตัวบ้านจริงๆบ้านมันก็เก่าแล้วแหละก็ไม่มีเจตนาที่จะ ใช้แล้วแหละคงจะต้องทุบทิ้งแล้วก็สร้างใหม่ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยมันก็มี เลขบ้านอยู่ มันมีเลขบ้าน การที่จะโอนเฉพาะที่ดินเฉยๆเนี่ย มันก็ไม่ได้ เราก็ต้องจัดการเรื่องสิ่งปลูกสร้างว่า จะเอายังไง อยากซื้ออยากโอนไหมถ้าอยากซื้ออยากโอน โดยบ้านยังมีสภาพที่จะใช้งานได้ พักอาศัยอยู่ต่อได้แล้วก็ ทำเรื่องการโอน ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างไปพร้อมๆกันโดยไปขอเพิ่ม สิ่งปลูกสร้างเข้าไปในสารบบก่อน เอาทะเบียนบ้านไปให้ครบให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวค่อยทำการโอน แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าบ้านมันเก่ามันโทรมแล้วเรามีโครงการที่เราจะทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่อยู่แล้ว นะครับตรงนี้ก็ ควรจะทำเรื่องยื่นเรื่อง ซื้อขายเฉพาะที่ดินนะครับส่วนสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ไปติดต่อที่สำนักงานเขตหรืออำเภอ เพื่อที่จะขอ ยกเลิกเลขบ้าน การยกเลิกเลขบ้านเนี่ย เราก็ต้องทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ตัวบ้านตัวอาคารออกก่อน ทางปฏิบัติก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางสำนักงานเขตหรืออำเภอเนี่ยเข้าไปออกไปตรวจสอบ หรืออบต.ออกไปตรวจสอบก่อนว่ามีการรื้อถอนกันจริงก่อนแล้วถึงจะมีการยกเลิกเลขบ้านให้ พอยกเลิกเสร็จแล้วหลังจากนั้นถึงค่อยมาดำเนินการในเรื่องขออนุญาตปลูกสร้างอาคารใหม่แล้วไปขอเลขบ้านใหม่ในภายหลัง นะครับนั่นคือสิ่งที่ ต้องจัดการให้เรียบร้อย แต่ถ้าเกิดเราไม่ขอยกเลิก เลขบ้านเก่ามันมีมันคาอยู่ การที่จะไปขอเลขใหม่มันก็ยังขอไม่ได้มันก็จะซ้อนกันทับซ้อนกันคนซื้อก็ควรจะขอให้ทาง เจ้าของที่ดินเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เดิมเนี่ยไปดำเนินการ ยกเลิกเลขบ้านเดิมก่อน ให้เรียบร้อยก่อนนะครับในวันโอนเลย หรือไปยกเลิกก่อนวันโอนก็ได้นะครับเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลัง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวโอนไปเสร็จรับเงินไปเสร็จเขาไม่มาดำเนินการให้มันอาจจะทำให้เสียเวลาเขาในภายหลัง นะครับ ซึ่งเคสที่ผมไปวันนี้ก็เป็นเคสที่มีการโอนทรัพย์ซื้อทรัพย์ กรณีที่มีการ รับมรดกเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ตัวบ้านและที่ดินเนี่ยปรากฏว่าท่านเสียชีวิต ก็มีการตั้งผู้จัดการมรดก แล้วก็ผู้จัดการมรดกก็มีการไปโอนขายให้กับ ผู้ซื้อทรัพย์นะครับ ตรงนี้ก็ สรุปว่าเป็นการโอนเฉพาะที่ดินที่ดินเปล่าส่วนสิ่งปลูกสร้างไปแจ้งยกเลิก แล้วก็ยกเลิกทะเบียนบ้านที่สำนักงานเขตนะครับ วันนี้นะครับก็ถึงได้ เสร็จสรรพเรียบร้อยส่วนหลังจากที่รื้อถอนเสร็จแล้วยกเลิกเลขบ้านเสร็จแล้วเราจะไปขออนุญาตปลูกสร้างอาคารใหม่ ขอเลขบ้านใหม่ในภายหลังก็ว่ากันไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ตามขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมายอีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ แมกนัม คลาสสิกรอบดึก หิว <laughs> กำลังนั่ง ดูเรื่อง การ stream ไลฟ์สด กำลังดูอยู่ว่ากล้องติดมากับโน้ตบุ๊ก ความคมชัดมันจะได้ไหม จะได้ก็อาจจะ ยังไม่ต้องซื้อตอนนี้ เป็นการ save cost ประหยัดค่าใช้จ่ายไปก่อน ใช้อุปกรณ์เท่าที่มีก่อน จากเมื่อก่อนเราก็จะเริ่มจาก โทรศัพท์เครื่องเดียว นะครับโทรศัพท์เครื่องเดียว